คำขอบคุณจากใจผู้ป่วยสู่แพทย์ ธงแดงแห่งความหวังในโรงพยาบาลฟูด้า หนึ่งในธรรมเนียมอันงดงามของผู้ป่วยชาวจีนที่ได้รับการรักษามะเร็งจากโรงพยาบาลฟูด้า คือการมอบธงแดงปักคำทอง แทนคำขอบคุณ ซึ่งถือเป็นของขวัญอันทรงคุณค่าที่สะท้อนความซาบซึ้งใจ และความหวังในการมีชีวิตใหม่ ธงแดงและสีทองถือเป็นสีมงคลของชาวจีน สื่อถึงโชคลาภและความสุข ซึ่งผู้ป่วยมักมอบให้แพทย์และทีมดูแลหลังการรักษาอันยากลำบาก เพื่อแสดงความขอบคุณอย่างสุดหัวใจ ตามนโยบายของโรงพยาบาลที่ไม่รับของขวัญหรือสินน้ำใจเป็นเงินใด ๆ จากผู้ป่วยล่าสุด ผู้ป่วยชาวลาวรายหนึ่ง ซึ่งเคยเข้ารับการรักษากับโรงพยาบาลฟูด้าเมื่อ 5 ปีก่อน และกลับมารับการรักษามะเร็งอีกครั้งเมื่อต้นปี ได้แสดงความขอบคุณในแบบฉบับเดียวกัน ด้วยการมอบช่อดอกไม้จากปากกาลูกลื่น 30 ด้าม ซึ่งเขาตั้งใจสื่อถึงอุณหภูมิแห่งการถ่ายทอดความรู้ พร้อมกับธงคำขวัญที่เขียนว่า หรือจิตเมตตา และทักษะทางการแพทย์อันเลิศ ด้วยรักอันไร้พรมแดนของขวัญสุดพิเศษนี้ สร้างความประทับใจให้ทีมแพทย์ พยาบาล และล่ามเป็นอย่างมาก และจะถูกตั้งไว้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันที่อบอุ่นระหว่างแพทย์และผู้ป่วยตลอดไป
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998